สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ เบิ้งกินข้าวกับอันนี้อีกล่ะ อู้ย กินตำบักหุ่งเผ็ดๆด้วยเนาะ กินข้าวกับต้มจืดเลยพี่น้อง อื้อหือ
บอกพี่น้องไปที่ใดไปยังก็ได้กินต้มจืด
นัวมาก ไปกินตัว
แล้วก็ไปยังก็ได้กินข้าวไรเบอรี่
กินข้าวกินข้าวเหนียวแล้ว เหมือนลำไส้มันบ่ทำงานระบบย่อยมันบ่ทำงานอะมันบ่ย่อยเลย
อืม
กินกินข้าวจี่ไปสองคำบ่เนาะมื้อนั้นท้องบ่ย่อยจนได้ไปกินยาลดกรดโอ๊ะจนได้ไปกินยาช่วยย่อยอีก ก็เลยได้กลับมากินข้าวไรซ์เบอร์รี่นำพ่อใหญ่โอ๊ต
เป็นกระเพาะพี่น้อง <coughs> เป็นกระเพาะแห้งเมียกันไรโอ้ยเสียตัวครับ
เป็นกระเพาะเป็นแผลนะคะ เป็นมานี่ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เมื่อคืนก็กินยังก็ข้าวต้ม เดค่ำ
ใส่พริกไทย
บ่หัวมันใส่ไปไทยในหมอใหญ่เนาะเมื่อคืนนี้มีข้าวต้มจากแม่อาม
พี่น้องผู้ใดเคยเป็นอันแชร์ประสบการณ์มาแหน่เด้อพริกไทยมันก็กินบ่ได้บ่ข้อยกิน
กระเพาะป่ะ อืมแต่พอจะเป็นแผลรุนแรงมันกินไว้เด้
ข้อยกินแล้วพริกไทยคือ
แล้วก็
มันมันแสบ
ถ้าพิษจะมีโอกาส
กินลง
ถ้าพิษจะมีโอกาสสิได้ไปเข้าโรงพยาบาลก็ยังมื้อนั้นเลยขึ้น
กินลงไปมันแสบจิ้วโลดบัด
แล้วก็แน่นเอิกโลด
ท้องโพงบัดรู้เลยว่าเออพริก
แน่นเอิกหายใจบ่ออกแล้วบัดนี้
กินบ่ได้แล้ว เพราะมันกินแล้วค่ะ แต่ว่ากินไข่พะโล้ได้เด้อวัน
อืมก็ได้อยู่มันมีบักพริกไข่พะโล้เขาบ่ใส่พริกไทย
เขากินได้แต่ข้าวเนาะ
แม่นข้าวไรซ์เบอร์รี่กินเข้าไปแล้วแบบแบบดีมากไม่มีน้ำตาล
สิไปหาซื้อไข่พะโล้อีกอยู่ กินได้แต่ไข่พะโล้อะ อะไรที่มันไม่เผ็ด
นี่พี่น้อง สิ่งที่ลดไขมันดีที่สุดนะครับก็คือกระเทียมกินสดเลย
อืมจะมาอัปเดตอาการน้องเบสนะคะ ลูกชายพี่หญิงพี่น้องสิมาเล่าให้ฟังว่า
เป็นไง
อันเพิ่นเป็นอิหยัง
อืม
เพิ่นไปอัน น้องไป น้องไปซื้อของแม่นบ่กับหมู่ บัดขี่กลับมา มันเป็นทางซอย น้องน่ะขี่ทางตรงแต่ว่ารถที่มันตัดหน้าเป็นทางซอย
อืม
อุ๊ย สั่งเซเว่นเหรอคือบ่ไปซื้อกับพ่อซะว่างั้น
เฮ้ย บ่วางไหนเนาะ พอไปซื้อของเห็นมัน
แล้วก็ อาการเพิ่นขี่มากับหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นเป็นคนขับเพิ่นเป็นคนซ้อนน้องเบสนั่น
อืม
ซ้อนท้ายหมู่มา แล้วทีนี้ขี่ทางตรงมันมีรถเก๋งขี่ออกมาสวนสวนออกมาตัดหน้า บัดนี้นี่ก็พากันหลบออกหลบออกจากรถเก๋ง ไปชนร้านปิ้งไก่ น้องเบสนั่นก็ล้มลง
อืม
บัดทีนี้ อันคุณครูอั่นโรงเรียนน้องมากกี้พอดีเพิ่นน้องเบสขี่กายเพิ่นทีแรกเพิ่นเลยว่า อั่นเอ้าคือคือน้องน้องเบสแท้ว่าซั้นบัดทีนี้ถ้าเลี้ยวไปข้างหน้ามีอุบัติเหตุข้างหน้าอย่าว่าอั่นนายเบสเด้อว่าซั้นเลาลงรถไป เบสน้องเบสซักงักๆอยู่ บ่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยังเนาะ น้อง น้องเกิดอุบัติเหตุ น้องล้ม ล้มลง หัวน่าจะฟาดพื้นบ่หรือจั่งใด ก็เลยชัก ชักแล้วเบิดสติ อั่น คุณครูน้องมากกี้ก็เลยฟ้าวเอิ้นรถ refer มา แล้วก็เอาไป
ใครอยู่แก่โรงพยาบาล
แม่นไคอยู่มันติด ติดโรงบาลประมาณบ่ถึงโลดอกคือ มัน มันอยู่ในหมู่บ้านที่ติดอำเภอไทยเจริญนั่นล่ะ เอาไปทีนี้ก็ไปฟื้นตัวอยู่โรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็เลย refer ส่งยโสเพื่อจะไป ซี ที สแกนสมอง ตอนนี้ก็รอผล อ่า ซี ที สแกนสมอง แต่ว่าน้องน่ะก็ปกติดีแล้ว จำความได้แล้ว ตอนแรกไปตอนแรกจำความบ่ได้เดะ จำ จำไผบ่ค่อยได้ แล้วทีนี้ อั่น ก็เป็นหลงหลงลืมลืม บัดเพิ่นก็เลย ซี ที สแกนสมองให้ ก็เลยให้งดน้ำงดอาหารตั้งแต่มื้อคืน แต่ทีนี้เจ๊หญิงก็เลยส่งรูปมาให้เบิ่งมื้อเช้าว่าได้กินข้าวแล้ว น้าโทรหาเมื่อคืนนี้หิวข้าวหิวข้าวว่าซั้น ก็เลยว่าเพิ่น อั่น ให้งดน้ำงดอาหารไว้ลูก เผื่อมันได้ผ่าตัดด่วน เผื่อมันเกิดอิหยังขึ้นภายในคืนนั้นนะ เพราะว่าน้องชักไง คุณหมอก็เลยกลัวน้องชักแล้วก็กลัวมีเลือดออกในสมอง ก็เลยให้งดน้ำงดอาหาร แต่ว่ามื้อเช้าให้กินข้าวแล้ว ได้กินข้าวแล้ว
บ่มีหยังแล้ว
เออ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าตอนนี้โทรหาเจ๊หญิงบ่ทันได้รับ ก็เลยยังบ่รู้อาการตอนนี้คือว่าคุณหมอว่าจั่งใด เพราะว่าผลสแกนสมองก็น่าจะออกแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันบ่ายโมงแล้ว คุณหมอน่าจะมาตรวจแล้ว
ต้อง <coughs> ต้องบอกเลาไปบอกคุณหมอว่าให้บอกมันว่าห้ามกินน้ำน้ำอัดลมตลอดชีวิตมันมีผลต่อสมองต้องบอกจั่งซั้นเลย
แต่ว่าแบตเจ๊หญิงน่าจะเบิด ก็ ก็นะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ
มันกินน้ำอัดลมหลาย
นี่ลุยลงคอม ลงโพสต์ไปคอมเมนต์หลายแรง ขอบคุณมากๆนะคะ การตอนนี้ก็คือกินข้าวได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ถามอาการเบื้อง เอ่อ ปัจจุบันตอนนี้ เพราะว่าเจ๊หญิงเราน่าจะแบตเบิด
เอ้ยไข้แล้วล่ะเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว
ค่ะ โอเค มากินข้าวต่อ ภูเขาเนาะ
เราจะเดินทางกันไปบ้านน้องซี่นะครับวันนี้อืม
อันนี้ใส่จังหวะ
ต้มผักคือเบิดหัวหลายหด
คือบ่ใส่เบิด เขาบอกว่าใส่เบิดมันหวานดี
มันสุกยาก
อื้อหือ
เฮ้ยแล้วกลับมา
มันหวานดี
เออไปบ้าโอ้โหเลยดูสิกลับปะข้าวอาหารคนรักสุขภาพพี่น้องอืมกินเข้าไปแล้วมันเบาท้องครับพี่น้องมันทายทายง่ายเนาะ
เดี๋ยวว่าไปอยู่คือขี่รถไงแท้ เมื่อเราก็กำลังอาบน้ำแต่งตัว จะไปงานที่บ้านฮอตซี่นะคะ
กินข้าวผัก
ฮอตซี่ก็น่าเฮ็ดกับข้าวมาอยู่ดอกแต่ว่า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกินไหม
กินบ่ได้ดอก ก็กินได้แต่แบบนี้ล่ะ ก็เลยต้มจืดไปนำหม้อหนึ่ง โอ้ ถ้วยหนึ่ง
พี่น้องเอ้ยเอาไปเอามาเมียหากินบ่ได้ก็ผัว
อิหยังนี่มีบักพริกกินบ่ได้เลย หรือยังเอาแหนมเนืองมาอ้าง
พริกไทยนิดเดียวอ่ะยังกินไม่ได้อ่ะคือเราที่พี่น้อง
หรือยังเอาแหนมเนืองมาอ้างเมื่อคืน
บอกเอาเรื่องเดี๋ยวเรื่องไปกินวันนี้ไปวะ
อยากกินแรงกินบ่ได้
อ๋อบ่บ่ เรื่องเรื่องของลดน้ำหนักน้ำลดไขมันน้ำลดน้ำหนักน้ำแมว <coughs> แล้วจะใส่ชุดรอแล้วนะครับ
โอ้ ให้มันจ่อยแหน่
แล้วจะเห็น <coughs> โอ๊ตรูปแบบใหม่ครับ
รูปแบบใด
แบบผอมแบบแบบหุ่นเฟิร์ม
โอ้ยสาธุสาธุ
นะครับผม ให้กินข้าวนี่ก็เหมือนกิน กินซ้ำอิ่มพร้อม ข้าววิเศษกินเข้าไปว่าบ่บ่หนักท้องนะแบบดีครับ
อร่อยมาก เพราะว่ากินได้แค่นี้
โอเคครับผมวันนี้นะครับพี่น้อง สำหรับใครยังไม่เข้ากลุ่มเด้อซื้อตั๋วได้เลยที่ซื้อตั๋วได้แต่ไรทุกรอบได้เพจนะครับพี่น้องทักไปเลยหรือว่าไปเจอกันที่หน้างานนะบ้านยางสองนะบ้านฮอตซี่วันนี้นะครับผมพี่น้องอำเภอเพ็ญเนาะ
ขอน้ำมาหน่อย
โอเคครับผมไปเจอกันนะครับ